หลังจากได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามจากคนรุ่นใหม่ที่ส่งคลิปการแสดงในไลฟ์สไตล์ของตนเอง ผ่านเว็บไซต์ changmusicontest.com กว่า 500 คลิป ช้าง Music Contest ซีซั่น3 สุดบีท สุดขีด สุดใจ โดยเครื่องดื่มตาช้าง ก็ได้เดินทางมาถึงรอบสุดท้าย เพื่อเฟ้นหาสุดยอดวงดนตรีที่แสดงได้โดนใจแบบชีวิตของเราใช้ซะ รับเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท พร้อมเซ็นสัญญาเป็น brand ambassador ของแบรนด์ช้าง และได้ขึ้นคอนเสิร์ตกระทบไหล่วงดนตรีแถวหน้าของเมืองไทยในปี 2014 โดยก่อนหน้านี้ทีมที่เข้ารอบสุดท้าย ได้มีโอกาสเข้าร่วมเวิร์กช็อปทักษะทางดนตรี กับผู้ทรงคุณวุฒิระดับแนวหน้าของเมืองไทยจาก GMM Grammy เพื่อเพิ่มทักษะและแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์เพลง ทั้งการเล่นดนตรี การเรียบเรียงเนื้อร้องแบบครบหลักสูตร รวมถึงการเตรียมพร้อมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศที่ลานช้าง Export Beer Park Central World
ครับก็วันนี้ก็มาถึงวันรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับของช้าง Music Contest ซีซั่น3นะครับชีวิตของเราใช้ซะนะครับเราก็ได้น้องวงชนะเลิศแล้วนะครับก็และช้างเนี่ยก็อยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องที่มีความสามารถในด้านดนตรีนะครับได้ชีวิตเราใช้ซะแสดงความสามารถออกมานะครับแล้วก็ให้น้องได้มีโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถรวมถึงการได้มีโอกาสในการขึ้นเวทีใหญ่ๆ การได้มีโอกาสในการแสดงฝีมือตาม outlet ต่างๆ ด้วยนะครับ
ก็นี่ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะของช้าง Music Contest ซึ่งเป็นการประกวดวงดนตรีที่ เสน่ห์ของทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือ แต่ละวงเนี่ยสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่นะฮะดังนั้นเนี่ยเราจะได้วงดนตรีที่มีสีสันทางด้านดนตรีที่หลากหลายเข้าประกวดอยู่เสมอๆนะฮะ ซึ่งปีนี้ก็ ถือได้ว่ามาตรฐานของทุกๆวงเนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะคำตัดสินที่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูสีมากๆเลยนะฮะจนต้องมีการถกเถียงกันนะฮะอยู่ข้างหลังเวทีอยู่พอสมควรจึงได้ผลออกมาอย่างที่เห็นนี้นะฮะ
สำหรับการตัดสินช้าง Music Contest ซีซั่น3 สุดบีท สุดขีด สุดใจ รอบชิงชนะเลิศ ได้รับเกียรติจากกูรูทางดนตรีที่มากความสามารถ มาเป็นคณะกรรมการตัดสิน อาทิป๋าเต็ดยุทธนันท์บุญอ้อม นอเครสเซนโด และพลวงแคลช ร่วมตัดสินวงดนตรีดาวดวงใหม่ ที่ขึ้นแสดงในเพลงที่แต่งขึ้นเอง ภายใต้คอนเซปต์ ชีวิตของเราใช้ซะ โดยทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศคือทีม Coconut Sunday ซึ่งเป็นวงดนตรีที่เริ่มทำเพลงลง YouTube และฝันอยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง โดยมีความตั้งใจที่จะพาวงดนตรีของตนเองให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น